ดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ต้าวลูกตาล channel จ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ให้ช่องต้าวลูกตาลนำเด้อพี่น้องเด้อ
หนูสงสัย
เอาจ้ะ
สงสัยข้อนี้มากเลยค่ะ
ส่งข้อไหนคะแม่ดูสิ
สงสัยเหมือนข้อนี้ว่ามันจะถูกไหม
เป็นสัตว์ที่มีเป็นสัตว์ที่มนุษย์อาศัย ใช้คำว่าใช้ตรงนี้มาไว้ตรงนี้ลูกลบตรงนี้ออกนะคะ แล้วมาไว้ตรงนี้นะ
ทำไมอะ
เพราะว่ามันจะเป็นคำเดียวกันกับคำว่า ใช้แรงงาน มันจะเป็นประโยคเดียวกันนะคะ
เวลาเขาเขียนทำไมมันถูกอ่ะ
เพราะว่าเขาเขียนมันยาวไงลูก สมุดเขายาว กระดาษเขาแผ่นใหญ่ใหญ่ของเรามันแผ่นเล็ก หนูก็เลยต้อง
ของเรา
อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะใช้คำนี้ก็ได้แล้วก็เปลี่ยนเขียนเขียนต่อมาเลยเขียนคำว่าแรงงานต่อมาเลยก็ได้ไม่เป็นไรลูก นี่
แม่จะให้หนูลบไหมดีๆ
ไม่ไม่ลบค่ะไม่ลบค่ะ ใช้คำว่านี่ของเขาก็เหมือนกัน ใช่ไหมคะ ของเขาก็เหมือนกันอ่า
นะเขา ขนาดเขาเขียนต่อไม่ได้เขาก็ยังเอามาเขียนให้เลย
อ่าอ่าใช่ใช่อ่าโอเคเขียนเขียนต่อทางนี้เลยเด้อลูกเด้อเอาบรรทัดนี้เลยเด้อ
มันถูกไหม
ถูกแล้วจ้ะโอเคจ้ะเดี๋ยวนะลูกตาลนั่นเขาฝึกคัดลายมือจ้ะพี่น้องพอดีคุณครูแจ้งมาอีกว่า ให้ฝึกคัดเพราะว่าอีกสองมื้อเขาจะต้องไปแข่งค่ะ วันศุกร์น่าจะได้ไปแข่งวันศุกร์เนาะพี่น้อง อันเห็นคนอยู่นี่บ่แม่นหยังเด้พี่น้องจ๋าคนให้มันเย็นค่ะข้าวต้มเด้อพี่น้องข้าวต้มใส่ข้าวต้มใส่ไข่หอมหอมหอมอีหลีพี่น้องปรุง ปรุงใส่เครื่องปรุงของเรานี่แหละพี่น้อง ใส่รสดี น้ำตาลนิดหน่อย น้ำปลา เหยาะซีอิ๊วขาวนิดหน่อยค่ะพี่น้องจ๋าใส่ซอสใส่ซีอิ๊วขาวนิดหน่อยแล้วก็ส่ำนี้ล่ะพี่น้องสุกแล้ว แต่ว่ากินบ่ทันได้จ้ะร้อนอยู่ ที่คนๆอยู่นี่บ่บ่แม่นหยังเดะพี่น้องจ๋าแต่ทำข้าวต้มให้เจ้าทองมีวันนี้เจ้าทองมีไม่มีกับข้าวพี่น้อง มันดึกแล้ว อั่นไปธุระเนาะไปเยี่ยมหลานที่เพิ่งคลอด อยู่โรงพยาบาลเพิ่งกลับมา คราวนี้ลืมพี่น้อง ลืมบ่ได้ซื้อกับข้าวมาให้ทองมีนำจ้า เพราะมันค่ำแล้วเนาะพี่น้องฝนก็ตกพร้อมค่ะอยู่ในตลาดบัดนี้เปิดตู้เย็นก็มีแต่ส้มเนื้อส้มหมูเนาะพี่น้องก็เขาก็บ่ได้เฮ็ดสุกให้เขา ก็เลยต้องเอาเอาข้าวมาต้มเอาพี่น้อง เพราะว่าข้าวในหม้อที่หุงไว้คันบ่มีคนกินมันก็เสียเนาะพี่น้องก็เลยบ่ได้หุงไว้จ้าคราวนี้ก็เลยเอาข้าวมาต้ม ข้าวต้มทองมีร้อนๆหอมๆเด้อพี่น้องจ๋า วันนี้ทองมีกินข้าวต้มค่ะพี่น้อง เดี๋ยวซิมเบิ่งก่อนนะ ทองมีให้ซิมเบิ่งแหน่ อย่า อย่า อย่านั่นเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าเตยเฮ็ดแบบของคนเลยจ้ะ เฮ็ดแบบเหมือนเราทำให้คนกินน่ะจ้ะพี่น้องจ๋า อันอย่าดราม่าเตยเด้อ เพราะว่าเตยเฮ็ดแบบ แบบเราเฮ็ดกินนั่นแหละ ใส่เครื่องปรุง ใส่น้ำสะอาด ต้ม เหมือนกันเลยพี่น้อง ช้อนเล็กอยู่ไหนฮึ ไม่มีช้อนเล็ก เอาช้อนใหญ่นี่แหละเนาะพี่น้อง ซิม ซิมเบิ่งจักหน่อยก่อน อืม อร่อยเฉย เอ้า คือแซ่บเฉยล่ะพี่น้อง <laughs> แต่เสียดายมันไม่ใช่ บ่ บ่ได้ต้มให้คนนะพี่น้อง ต้มให้ อั่น ทองมี ของคนไว้ค่อยกินใหม่ อืม แซ่บ หอมอ่ะ อืม อร่อยเฉย ทองมี ทองมีนอนอยู่พู้นพี่น้อง ทองมีกินข้าว เดี๋ยวแม่เป่าก่อนลูกมันร้อน บ่ค่ะพี่น้อง มันร้อนเนาะ อายทวนๆอยู่ ก็บ่กล้าให้มันกินแหล้วเนาะ ย้านมันลวกลิ้น ย้านมันลวกลิ้นคือคนเรานี่แหละเนาะพี่น้อง เดี๋ยวให้มันเย็นก่อนค่อยสิเอาไปให้ทองมีกินค่ะ ไปธุระกลับมาค่ำ ทองมีบ่มีกับข้าว ก็เลยได้ต้มข้าวสู่กันกินกับทองมีจ้า พี่น้องจ๋า คนก็ต้มเหมือนกันจ้ะ แต่ว่าเตยต้มเป็นต้มมาม่าใส่ไข่เนาะพี่น้องเนาะ เรียบร้อย กับเด็กๆกินเรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนพี่มอด อ่า แกแวะกินกับ อ่า เสี่ยที่เพิ่นมีรถแมคโครจ้ะ พี่มอดไปเหมางานไปเบิ่งงานให้เพิ่นค่ะ เพิ่นกินข้าวอิ่มแล้วเนาะ บัดนี้เตยกับลูกก็เลยบ่แวะตลาดจ้ะ บ่ได้แวะฝนมันตกพร้อมพี่น้อง ก็เลยมาถึงบ้าน ไม่ได้หุงข้าวค่ะ แต่ต้มมาม่าใส่ไข่ให้กินเลย ง่ายๆเนาะพี่น้องเนาะ กินกันง่ายๆค่ะ มีหยังมีอันใดก็กินอันนั้นจ้ะ ทองมีเหมือนกันค่ะ ทองมีก็กินข้าวต้มใส่ไข่ค่ะ อืม แม่ซิมก่อนทองมี กินอีกก่อน อืม เขาน่าจะกินได้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ บ่ฮ้อนแล้วเนาะ อาจจะมีฮ้อนแหน่ ข้าวต้มใส่ไข่ ไปพี่น้อง อุ๊ย คือเป็นร้อนๆอยู่ล่ะ หือ สิยกไปจั่งใด เอาบ่ฮ้อนแล้วจ้ะพี่น้อง ไป บัดนี้ยกไปให้ทองมี มาเลย ทองมีมากินข้าวบัดนี้ กระบะข้าวทองมีพี่น้องจ๋า เดี๋ยวเด้อลูกเด้อ มันร้อนอยู่เด้อลูก คนกับหมากินนำกันเนี่ยล่ะพี่น้อง อย่าดราม่าข่อยเด้อ ข่อยต้มให้หมาข่อยกิน บ่มีอาหารเม็ดเด้อจ้ะ ทองมีบ่ได้กินอาหารเม็ดมาแต่น้อย พี่น้องจ๋า มีอันใดก็ให้เขากินอันนั้น คนกินอันใดหมาก็กินอันนั้นนำเนาะพี่น้อง อืม อันนี้ให้หนูเด้อลูกเด้อ ร้อนหน่อยนะ อย่าเพิ่งกินนะครับ ร้อนอยู่นะลูก อย่าเพิ่งครับ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง ไม่เอา อย่าเพิ่ง ขอมือก่อน ขอก่อน ขอ นั่งลง โอเค ขอมือลูก ขอมือ ครับ ครับ อ่ะ มา กินได้แล้ว ขอละอนุญาต อ่ะ กินได้ลูก กินได้ครับ กินเลย มาขอมือก่อน อ่ะ จับมือกันก่อนมา ขอมือกันก่อนมา อ่ะ กินได้แล้ว กินได้แล้วมา <laughs> เล่นเฉยเลยพี่น้อง อ้าว กินได้เลยครับลูก ร้อนเด้อ ให้เขากินข้าวกันพี่น้อง ไปหน้าที่เฮาบัดเนี่ย เก็บถ้วยเก็บชามเมี้ยน พรุ่งนี้ถึงจะได้ล้างพี่น้องจ๋า ฟังเสียงกบเสียงเขียดพี่น้องยามค่ำ ยามคืนอยู่ทุ่งนาค่ะ นอนฟังเสียงกบเสียงเขียด เอากับข้าวให้ทองมีเรียบร้อยแล้วบัดเนี่ย ไปไปพักผ่อนบัดนี้พี่น้องจ๋า สุผู้สุคนเด้อจ้ะ นอนหลับฝันดีค่ะ ร่ำรวยเงินทองเด้อพี่น้องเด้อ นอนหลับให้ได้เงิน อิหยังก็เงินแสน เงินหมื่นติ นอนตื่นให้ได้เงินแสนเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ดีสบายสุผู้สุคนค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกการติดตามทุกแชร์นะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็พบพ้อกันคลิปใหม่ค่ะ เอาเสียงกบเสียงเขียดมาฝาก พี่ฝากน้อง <laughs> สวัสดีจ้า พบกันคลิปใหม่จ้า